นี่ก็ยำขนมจีนนะคะ อันนี้หูหมู อันนี้สะตอ อันนี้แคบหมู แล้วก็อันนี้ โอ๊ย น้ำลายไหล ผักเสี้ยนจ้ะ อุ้ย ทำไมกับข้าวเยอะจัง ไข่ดาว มันไข่เป็ด เจ้ากุ้งอบวุ้นเส้นเนี่ย มันจะเป็นวิญญาณเลยมั้ง อ่ะ กินข้าวนำกันเด้อจ้าเนี่ย เดี๋ยวซิมนี่กันคำหนึ่ง อาจจะออกบ้านๆ นิดๆ นะคะ เพราะว่าถ้าใช้มือมันจะโอเคกว่า คันว่าเผ็ดกันนี่จ้ะ ลูกโดด ลูกโดดนี่มาจาก มันเป็นความหมายว่า คือว่า มันไม่เผ็ด เฮาก็ต้องกินแกล้ม กินปุ๊บนี่ คนกระโดดฟงไปพุ้นเลยค่ะ ถ้าเบิ่งบ่เชื่อนี่ เอา นี่เม็ดหนึ่งเนี่ยนี่ ตาย ตาย กินนำกันค่ะ เผ็ดพร้อม แซ่บพร้อม